สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวมีนเกิดตั้งแต่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ อ่าไพ่ที่เป็นไพ่รวมนะคะ ในด้านความรัก อย่าไปตัดสินใจใดๆนะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็น guideline จะดีกว่านะคะ แล้วก็ อ่าไพ่นี้เป็นการอ่านไพ่นะคะ เป็น vice versa คือการอ่านไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ จากพลังงานที่หมอเห็นในที่ถ้วยคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็มาที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่ต้อง fix นะคะ มันเป็นหน้าไพ่เฉยๆ อ่าพลังงานนี้เก้าเหรียญสิบเหรียญแปดเหรียญนะคะ ชาวมีนคะเตรียมตัวนะคะ มี The Sun ด้วย Judgment นะคะไพ่พระขึ้น เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างกุศลมาตั้งแต่ อดีตหรืออดีตชาติก็ตามนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสจะโคจรทำให้ชีวิตคุณเรื่องการเงินดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยหันหลังให้ที่เคยติดขัดปัญหานะคะ ไม่สนใจโปรเจกต์งานหรืออะไรของคุณก็ตามนะคะ เขาจะมาใส่ใจคุณขึ้นนะคะ การเงินคุณจะดีมากเป็นเก้าเหรียญนะคะ อย่านิ่งดูดายนะคะ เพราะว่าสองไม้เท้าแปลว่า คุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวก็ได้ บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง งานประจำนะคะ แล้วก็งานเสริมเข้ามา แล้วทำให้คุณรวยนะคะ การเงินการทองคุณจะดีมาก เก้าเหรียญ แปดเหรียญ สิบเหรียญ พวกนี้มันบ่งบอกสถานะ บุญนะคะ กรรมใดนะคะ กรรมดีนะคะ ที่คุณทำมาดีจะย้อนกลับมาตอบแทนคุณเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องที่ดี The Sun นะคะ สิ่งดีงามจะตามมา อันนี้เรื่องเงินทองนะคะ คุณจะรวยมาก นะคะ ไพ่นี้ไม่ได้ดูแค่เดือนเดียวนะคะ มันโดดไปได้ถึง สี่ห้า เดือนนะคะ ถ้างั้นคุณรู้แล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้ว คุณก็ลุกมาดูการตลาดดูทิศทางการค้าการขายการเงินการทองนะคะ ว่าคุณควรทำอะไรนะคะ ใช่นะคะ ฟ้าเปิดเราต้องดูว่าเราควรทำอะไรนะคะ ในเรื่องเงินทองให้มันงอกเงยใช่ไหมคะอ่าจะดีที่สุดค่ะ เก้าเหรียญตกตำแหน่งของเจ้าชะตา ตอนนี้นะคะ คุณทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ ทั้งมีออร่าโปรไฟล์ดี การเงินดี คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะอยู่กับตัวเองโฟกัสสิ่งที่คุณชอบนะคะ ชาวมีน ลัคนามีนแน่นอนละค่ะ ห้าถ้วยที่ผ่านมา คุณรู้สึกเหงามาก โดดเดี่ยว รู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์มันเป็นวิบากกรรมอะไรของเราเนาะ คุณอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำไมไม่จบไม่สิ้น นะคะ คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีวิบากกรรมอะไรนะ ทำให้ความรักคุณมันเหมือนมีกรรมนะคะ อ่านะคะ ขอให้คุณปล่อยผ่านไป คุณจะหมดห่วงทุกข์ห่วงเวรห่วงกรรม นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง นะคะ ให้คุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง บางคนบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรนะคะ ความรักไม่ดี ขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อนะคะ โปรไฟล์ดีอู้ฟู่ไว้ก่อนแน่นอนละค่ะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ สิ่งใดที่คุณอธิษฐานขอพร สร้างความดีกรรมดีมาตลอดนะคะ การเงินการทองคุณจะดีขึ้น หมอเห็นไพ่ Judgment กับ The Hanged Man นะคะ ถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวการทำแท้งนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลมาให้มากๆนะคะหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตานะคะ ให้ให้เด็กนะคะอ่านะคะ โอเคที่ผ่านมาแน่นอนละค่ะสองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าความรักอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติ คนเก่าที่คุณเคยรอคอยคนเก่าๆก็ได้นะคะ อ่าที่ผ่านมานะคะแต่ต่อไปนี้หมอว่ามีคนเก่าของคุณนะคะ จะมาง้อขอคืนดีนะคะ คนที่คุณรอคอยคนที่ห่างกันไป คนที่นิ่งที่เฉยใส่คุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้ The Hanged Man ตกตำแหน่งปัญหาแปลว่ามันนิ่งมันเฉยห่างกันไปเฉยๆบางคนนะคะ ความรักนี้หรือบางคนมีสอง choice นะคะ ถ้าไม่ใช่คุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของแปลว่าคนรักของเรานะคะ ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่านะคะ ทำให้คุณติดแหงกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แปดถ้วยแปลว่าคุณทั้งน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวด แต่คุณต้องเดินจากมาทั้งที่ยังรักนะคะ คุณอาจจะเจ็บแค้นหรือเสียใจเจ็บปวด แต่คุณไม่ ไม่ถึงกับ อ่า แต่คุณนะคะจะให้อภัยนะ เพราะ Judgment พวกนี้กับไพ่พลายโยกอยู่บนหัวแปลว่าให้อภัย กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ หมอว่าอย่างนั้นนะคะ คนที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเป็นก้าวดาบเครียดวิตกกังวลนะคะกุมกระหมับเป็นไมเกรนอะไรประมาณนั้นนะคะ คนที่เคยนิ่งนะคะจืดชืดเย็นชา ทั้งที่คุณนะคะ ดูแลดีเอาใจใส่ทำทุกวันให้สม่ำเสมอ แต่เขานะคะกลับไป นิ่งไปเฉยไปมีคนรักใหม่นะคะ แทรกมาในความสัมพันธ์นะคะ ที่หมอเห็นเนาะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะมีคนเก่ากลับมานะคะในถือถ้วย Judgment พวกนี้คือสิ่งเก่าๆงั้นหมอขอ clarify ห้าถ้วยนะคะ ขอ clarify ห้าถ้วยให้ชาวมีนลัคนามีนนะคะ อ่าห้าถ้วยนะคะ เป็นรักสามเศร้าจริงด้วยค่ะ ที่คุณเจ็บปวดที่คุณเสียใจนะคะ มีรักแทรกรักซ้อนเข้ามา คุณอาจจะรักคนที่เขารู้สึกไม่เติมเต็มเป็นเก้าถ้วยนะคะ บางคนรักเพศเดียวกัน หรือบางคนรักใครก็ตามที่เขาไม่เติมเต็มนะคะ หรือคนรักของเราก็ได้นะคะ เออนะคะ ไม่มีใครเติมเต็มให้เราหมดหรอกนะคะ หมอว่าเราควรจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นถูกไหมอ่ะ อ่านะคะ นะคะ High Priestess นะคะ ที่ผ่านมามันมีความรักที่ไม่ชัดเจน บางคนไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของนะคะ บางคน บางท่านนะคะ คนรักของเราไปดึงคนที่สามนะคะ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณ ทำให้คุณตกนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันมัน นั่นแหละค่ะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังให้คุณคิดนะคะ Strength นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ผ่านมามีการไปไปกลับกลับอยู่เสมอในความรักนี้ คุณพยายามนะคะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วนะคะแปด Infinity อยู่บนหัวนะคะ คุณพยายามแล้วแต่ความสัมพันธ์นี้ มันน่าจะไปไม่รอดนะคะ บางท่านเนาะ อ่าแต่บางท่านมีคนเก่าๆกลับมานะคะ อ่าคุณอาจจะคุยกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ความสัมพันธ์นี้นั่นแหละคุณพยายามนะคะ จริงด้วยมีคนที่กลับมาง้อคุณนะคะ อ่าตกตำแหน่งปัญหานะคะ ตกตำแหน่งปัญหาหนึ่งถ้วยนะคะอ่าถ้วยน่ะ หนึ่งถ้วยนี่เป็นไพ่ที่ดีแต่ตกตำแหน่งปัญหาแปลว่าความรักนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณจริงด้วยนะคะทำให้ความสัมพันธ์คุณติดแงกคุณอาจจะอยากให้ คนรักคุณหรือให้คนที่คุณรักนะคะเลือกแต่เขาเลือกไม่ได้นะคะ หมอว่าคุณก็เลยเป็นแปดถ้วยน่าจะเดินออกมาซะมากกว่านะคะ ตกตำแหน่ง อ่าแก้ไขปัญหานะคะคุณจะแก้ไขยังไงคะ แต่ทำพลนคุณอาจจะคุยกับชาวธนูลัคนาธนูการแก้ไขปัญหาคุณพยายามประคับในประคองจริงด้วยค่ะ บางคนอยู่ไกลกันนะคะปรับตัวเข้าหากันยากนะคะห่างเหินกันนะคะอย่างนี้ก็มีความรักมันไม่เติมเต็มนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ โอเคค่ะที่หมอ stop หรือหยุดช่วงเนี่ยเพราะว่ามีเรือวิ่งผ่านนะคะบ้านหมอเป็นคลองสวนนะคะอ่านะคะมันจะเรือเสียงดังมากหมอเลย stop นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะแน่นอนล่ะคุณอธิษฐานขอพรให้คุณหลุดพ้นบางคนขอให้คนเก่าๆกลับมาบางคนขอให้คุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะคะหมอว่าบางคนจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะคะ แก้ไขปัญหาคือหมอว่าคุณจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจถอดใจคุณจะเดินออกมาทั้งที่ยังรักเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้าคนรักเราก็ไม่เลือกบางคนห่างไปเฉยๆก็มีนะคะ อ่าหมอขออนุญาตเก็บนะคะ หมอขอดูความคิดของเขาตกเก้าดาบนะคะ คนรักของ ชาวมีนลัคนามีนคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวมีนลัคนามีนนะคะ อ่านะคะคนรักชาวมีนลัคนามีนคิดยังไง หนึ่งถ้วยนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนใหม่หรือยังหรือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะก็ได้นะคะ อ่าจริงด้วยหกถ้วยนะคะหมอว่าคนรักของคุณนะคะ นึกถึงสิ่งเก่าๆนึกถึงคุณนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะนะคะ เก้าเหรียญนะคะ อ่าหมออยากแนะนำอย่างนี้นะคะว่าดูให้ดีนะคะบางคนกลับมาเพราะผลประโยชน์ตอนนี้ชาวมีนอาจจะอู้ฟู่อาจจะมีนะคะโปรไฟล์ดีทั้งหล่อ ทั้งรวยนะคะมีอะไรที่ดีๆอยู่กับคุณนะคะตอนที่คุณรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะเขาก็กลับมาดูนะคะอาจจะกลับมาพ้นประโยชน์ผลประโยชน์ก็ได้นะคะบางคนหมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะ อ่า นะคะจัดเมนนะคะ นั่นแหละเขาอยากกลับมานะคะ สิ่งใดที่เคยห่างกันไปสิ่งใดที่เคยนิ่งเฉยนะคะ เนี่ยนะคะนายถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ อันนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ อ่าสิ่งใดที่พวกคุณเคยห่างกันไปแน่นอนละค่ะหมอว่าเขาอยากกลับมาหาคุณ นะคะ เขากุ้มนะคะ เขาเครียดถึงคุณนะคะ อ่า เป็นเก้าดาบนะคะ สิ่งใดเขาอาจจะเคยทำผิดทำพลาด หรือบางคนทำซ้ำๆซากๆก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณจะพิจารณานะคะ บางคนรอคนเก่าก็กลับมานะคะ The Emperor บางคนคุยกับชาวเมษลัคนาเมษนะคะ คนที่ไม่เคยเอาใจใส่คุณ คนที่ ไม่เคยง้อคุณนะคะ ต่อกลับมาคราวนี้หมอว่าเขาจะง้อเรานะคะ อืม ไนท์ถือถ้วยจริงด้วยค่ะ เขาจะกลับมาง้อเรานะคะ พอเรามีอะไรที่ดีๆนะคะ ที่แรกเขาอาจจะคิดว่ากับเขาไปจากคุณเขาอาจจะคิดว่าสิ่งอื่นบางอย่างดีกว่า แต่ไปแล้วหมอว่าไม่ได้ดี ไม่ได้ดีหมายถึงว่าเข้ากับเขาไม่ได้ อะไรมันก็ไม่ลงตัวนะคะ ไม่เหมือนคุณก็ได้นะคะ คุณมีอะไรที่พร้อมทุกอย่างนะคะ หมอดูจากไพ่นะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะ อ่านะคะ Magician นะคะ อา Wheel of Fortune นะคะ ใช่ เขาอยากจะบอกว่าอาจจะเป็นโชคชะตาด้วยนะคะ อยากให้ได้กลับมาวนเวียนหาคุณ อันนี้ความคิดของเขานะคะ คุณอาจจะเป็นสิบไม้เท้า อาจจะเคยผูกพันกันมานานนะคะ คบกันมานานนะคะ หรือบางคนมีหุ้นส่วนทำธุรกิจหรือมีบ้านมีครอบครัวมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ อืม นะคะ กลับมาคราวนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ หมอว่าอันนี้บางท่านนะคะ หมอไม่ได้พูดทุกท่านนะคะ วินถือถ้วยแน่นอนละค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่งละค่ะ ที่เขาอยากกลับมานะคะ หมอว่าอย่างนั้นนะ หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ชาวมีน ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ว่างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวมีนลัคนามีนกับคนรักจะเป็นยังไง คนรักชาวมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงคะ หกไม้เท้าเป็นไพ่ Victory เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ อืม Wheel of Fortune นะคะ อันนี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหนึ่งเหรียญนะคะ The Sun นะคะ Hierophant อ่า สามไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้า The Chariot สองถ้วยนะคะ อ่า ไพ่ใต้ อ่า ไพ่สุดท้ายเป็นสิบไม้เท้านะคะ โอเค หมอจะอ่านไพ่อย่างนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่หมอขึ้นมาอย่างนี้ หมอก็จะอ่านตามไพ่หมอเลยค่ะหกไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune Temperance นะคะ Queen ถือถ้วยหนึ่งเหรียญ The Sun Hierophant ไพ่พระนะคะสามไม้เท้าหนึ่งไม้เท้า The Chariot สองถ้วยแล้วก็สิบไม้เท้า แนวโน้มความสัมพันธ์แน่นอนละค่ะ คนรักของคุณนึกถึงคุณคิดถึงคุณเพราะเขาคิดว่า คุณคือดีที่สุดแล้ว พร้อมที่สุดแล้ว เขาอาจจะทิ้งคุณไปห่างคุณไปนะคะ ไปกับคนใหม่แล้วคิดว่ามันใช่ แต่หมอว่ามันไม่ใช่ ไปกันไม่รอดนะคะ มีโอกาสกลับมา บางคนกลับมาเพราะเห็นคุณโปรไฟล์ดี การเงินดีขึ้น ดูแลตัวเองสวยหล่อขึ้น เมื่อก่อนอยู่เขาอาจจะโทรมๆอะไรประมาณนั้นนะโทรมเพราะดูแลเขานั่นแหละค่ะ <laughs> ถูกไหมนะคะ ใช่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ใครที่ทะเลาะกันไปห่างกันไปเป็นสองถ้วยมีโอกาสได้กลับมานะคะ มีความผูกพันกัน บางคนคบกันมานาน บางคนกลับมาขอร้องขอโอกาสนะคะ บางคนกลับมาแล้วดีนะคะ The Sun หนึ่งเหรียญนะคะ หมอยาบอกแบบนี้นะคะ อ่านะคะ สิ่งใดที่คุณขอพรไปประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าเราเป็นหกไม้เท้าเป็นไพ่ Victory นะคะ ตอนนี้แหละสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงเขาจะเห็นค่าเห็นคุณของคุณนะคะ Wheel of Fortune แปลว่าโชคชะตา หรือกงล้อถ้าคุณยังเป็นคู่บุญคู่กรรม กัลยาณมิตรกันอยู่นะคะ มีโอกาสนะคะ โคจรกลับมาได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกทานตะวันนะคะ วันใหม่ฟ้าสดใสนะคะ คนไกล คนเก่า คนต่างชาติก็ได้ คนที่เคยทะเลาะขัดแย้งกันมีโอกาสได้กลับมา คนที่คุณรอคอยนะคะ ใช่ไหมอ่ะ เป็นสามเศร้า ตอนนี้เขากลับมานะคะ บางคนกลับมาแล้วดีนะคะ ไพ่หมอออกอย่างนี้เนาะนะคะ ถ้าใครยังไม่ประสบความสำเร็จในด้านความรักขอให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าใครรอคนเก่า คนไกลหรือเคยทะเลาะหรืออะไรก็ตามนะคะ กลับ กลับมาขอให้ดีเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ชาวมีนค่ะ แต่ถ้าสิ่งใดที่ มันไม่ดีนะคะ มัน นิสัยเดิมๆนะคะ กลับไปกลับมาหลายเที่ยวปรับตัวเข้าหากันเขาก็เจ้าชู้เหมือนเดิม สิ่งใหม่นะคะ The Sun คุณจะได้เจอคนใหม่ สิ่งใหม่คนที่มีศีลเสมอคุณนะคะ การเงินคุณก็จะดีนะคะ เนี่ยไพ่สองถ้วยพวกนี้ขึ้นมานะคะ อ่านะคะ ทีนี้หมอเขาอ่านคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดบางท่านนะคะเก้าเหรียญคุณจะดูแลใจตัวเอง คุณจะกลับมาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องที่คุณชอบทำคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองทำสวยทำหล่อขึ้นนะคะ แล้วการเงินคุณก็ดีด้วยนะคะ สิ่งใดที่ผ่านมาคุณบอกว่าเอาคุณ คุณจะให้อโหสิแล้วเดินหน้าชีวิตใหม่เป็น The Sun นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นนี้ก็ขึ้นนะคะ คุณจะได้เจอเพื่อนทางออนไลน์นะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนหรือหุ้นส่วนหรือธุรกิจที่ทำด้วยกัน มีโอกาสนะคะ นะคะ คุณอาจจะได้เจอคนเก่าอย่างที่หมอบอกแหละค่ะคนเก่าบางคนมาวนเวียนหาคุณ บางคนมีคนใหม่ด้วยนะคะอ่า อันนี้สำหรับบางท่านที่ไม่รอคนเก่าหมอว่าสองถ้วย คุณจะได้เจอเพื่อนทางโลกออนไลน์ในสายงานคนต่างชาติคนไกลก็ได้นะคะ หรือหรือเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะคะ จะรู้สึกดีต่อกันนะคะ The Sun คนที่มีชื่อเสียงคนที่ประสบความสำเร็จเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะคะ หรือเขามีสังคมที่โดดเด่นกว่าคนอื่นหน้าตาดีหรือหล่อหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ดีเป็นดาราก็ได้เป็นดาวโดดเด่นนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นเป็นคนอกคือมีเงินมีทองนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันได้คนที่มีศีลเสมอคุณนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ คนทางไกลก็ได้นะคะ อ่าหมออยากให้ค่อยคุยค่อยๆศึกษานะคะ ให้เคมีมันตรงกัน The Temperance แปลว่าต้องปรับตัวปรับเปลี่ยน นะคะ คุยกันให้นานนิดนึงเราจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร นิสัยตัวตนเรากับเขารับกันได้ไหมนะคะ นั่นแหละ สิ่งใดที่คุณอธิษฐานขอพรไป คุณจะได้เจอสิ่งนั้นสิ่งที่ดีๆนะคะ อ่าบางคนบอกคนไม่ดีอธิษฐานขอพร จะได้ดีหรือเปล่านะคะ คำตอบคือง่ายมากคุณไม่น่าถามใช่ไหมคิดดีพูดดีทำดี แต่เราก็หลุดบ้างแหละเพราะเราเป็นคนธรรมดานะแต่ส่วนใหญ่ สร้างบุญสร้างกุศลทำความดีคิดดีพูดดีนะคะทำแต่สิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ไม่น่ารักถูกไหมอะนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จในด้านดีนะคะ Wheel of Fortune แปลว่ากงล้อโชคชะตาหมุนแล้วนะคะ คุณจะได้เจอแน่นอนละค่ะ คนต่างชาติคนไกลนะคะ เนี่ยดอกทานตะวันนะคะ คบกันค่อยๆคบกันนะคะ แล้วจะคบกันได้นานด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้คบกันนานนะคะ ผูกพันกันนะคะ อ่าคนโสดมีโอกาสดีมากนะคะ ในโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานคุณประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ทีนี้หมอขอไพ่โชคลาภบ้าง โชคลาภงวดวันที่วันนี้นะคะ <laughs> โอเค วันที่สิบหกคือวันนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งเมษายนนะคะ ขอดูนะคะ ชาวมีนลัคนามีนนะคะ เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ เออ ยังไม่ได้สับสับเลยค่ะ เลขหกหรือเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ ล่วงออกมาเลยนะคะ เลขเด่นเลขมงคล นะคะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบเซียมซีก็ได้นะคะ The Fool นะคะ หนึ่งใบ The Sun โอเคนะคะ ไพ่ของคุณขึ้นมาดีนะคะคำว่าโชคลาภไม่ได้แปลว่าลอตเตอรี่หรือโชคฟุกๆนะคะ คุณมีงานทำที่ดีมีความรัก มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ มีแต่กัลยาณมิตรรอบตัวเรา หมอว่าถือนั่นแหละคือเป็นโชคลาภนะคะของเราแล้วนะคะ ใช่ไหม แต่อันเนี้ยนะคะ หมอแค่เป็นแนวทางนะคะ หมอไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรด้วยนะคะ มีเลขหกนะคะหกหรือเก้า เก้าศูนย์นะคะ หรือหกศูนย์และ The Sun ก็คือเลขรถของเราคันใหม่ๆนะคะ แล้วก็ Hierophant คือเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่หมอเห็นอยู่เนี้ยนะคะเก้ามีแปดหรือหกแปดนะคะ อ่าหรือศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค หมอขออนุญาตเก็บ ทีนี้หมอขอสรุปและแนะนำนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่านะคะ ยังมีนะคะ เงินออกมาด้วยหกถ้วย นะคะ อืมหนึ่งถ้วยนะคะ The Devil นะคะ สิบถ้วย อ่า โอเคค่ะ หมอจะอ่านอย่างนี้นะคะ The Devil นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนหลอกนะคะ หรือรักให้หลอกให้เสียเงินเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ ไปเจอคนมีเจ้าของ หรือความรักของคุณพัง เพราะคนรักเราไปดึงคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หมอว่า ห่วงเวรห่วงกรรมตรงนั้นหมอว่ามันจะจบไปตอนนี้นะคะ หมอว่า The Devil นะคะ ราหูนะคะ หมอว่า คุณจะรู้นะคะว่าความรักคุณหรือคุณต้องการอะไร เพราะเก้าเหรียญเป็นไพ่ หลักของคุณนะคะ ที่ออกมาตรงนี้ก็ออกนะคะ คุณจะเริ่มมาใส่ใจตัวเองทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ คุณจะสวยจะหล่อ แล้วคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน หรือคุณจะรักตัวเอง คุณจะสกรีนคนที่เข้ามานะคะ ว่าเขา หวังผลประโยชน์กับเราไหม คุณจะไม่เอาทันทีเลยค่ะ ถ้าคนโสดหรือคนรักนะคะ หมอว่ามีคนเก่าๆกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วดีไหมดีค่ะ บางท่านนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวกลับมามีความผูกพันกลับมาดีขึ้นนะคะ หรือบางคนบอกว่าคนเก่าไม่เอานะคะ จบไปแล้วแปลว่าคุณลองเปิดใจดูนะคะ คุณจะได้เจอคนที่จากเพื่อนทำงานโลกออนไลน์ หรือคนเก่าๆที่คุณเคยคุย หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน มีโอกาสนะคะหนึ่งถ้วย มีโอกาสได้พัฒนา มีโอกาสได้หัวใจเขานะคะ คือความบริสุทธิ์นะคะ คือความรักที่เขาจริงใจกับเรานะคะ ลองดูนะคะ คุณจะโสดสวยและรวยและหล่อมากเลยค่ะ การเงินดีมากเลยชาวมีนลัคนามีน ขอบคุณนะคะ ดูดวงส่วนตัว อยู่ใต้ลิงก์นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียด ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ